ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดร.ภัคมล สาสตานันท์นะคะ เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนานาชาติแสตมฟอร์ดค่ะ สำหรับที่มาที่ไปของโครงการนี้นะคะ หลักสูตรนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนานาชาติแสตมฟอร์ดเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับกสทช.เนี่ยจัดโครงการรู้เท่าทันสื่อนะคะ เพื่อประชาชนเนี่ยได้รู้เท่าทันสื่อที่เผยแพร่ออกไปนะคะ ซึ่งหลักสูตรนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยก็จัดร่วมกับกสทช.เนี่ย2รุ่น รุ่นที่1เนี่ยเราจัดไปเมื่อปีที่แล้วเดือนมีนาคมนะคะ เราไปจัดที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 45 ร่มเกล้าของกรุงเทพ ก็มี พี่ๆอสสเนี่ยเข้าร่วมเนี่ย49 คนนะคะ กิจกรรมวันนั้นเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เราเผยแพร่ความรู้เรื่องของ Media Literacy เนี่ยให้กับพี่ๆ แล้วช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำเวิร์กช็อปทำวิดีโอนะคะ เพื่อเผยแพร่ประชาชนในกลุ่มชุมชนนั้นๆค่ะ พอครั้งที่2เนี่ยเราจัดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ เราก็เผยแพร่เหมือนกันค่ะ โดย เรียนเชิญพี่ๆจากกลุ่มที่1เนี่ย ประมาณ 5-6 คนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ขยายจำนวนพี่ๆอสสเนี่ยอีก 40 กว่าท่านเนี่ยรวมรุ่นที่1กับรุ่นที่2เนี่ยก็จะประมาณ 95 คนนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยเราก็จัดเป็นกิจกรรมเผยแพร่ความรู้เท่าทันสื่อเหมือนเดิมนะคะ แต่พอช่วงบ่ายเนี่ยก็จะพาพี่ๆอสสเนี่ยไปเยี่ยมชมที่ช่อง 9 แล้วก็ได้เจอกับผู้บริหารช่อง 9 ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ฟังเรื่องของ Fake News นะคะ รายการชัวร์ก่อนแชร์ของช่อง 9 เนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลย ต้องขอบคุณกสทช.มากๆที่ให้โอกาสหลักสูตรนิเทศศาสตร์ของเรานะคะ เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผม ดร.พิรวัฒน์ อินทรอาจนะครับ หรืออาจารย์โอ๊ตนะครับ ก็เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรนิเทศศาสตร์ครับของมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดครับ พี่ๆอสสทั้งหมดนะครับได้เรียนรู้นะครับเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เสริมทักษะนะครับในเรื่องของการเฝ้าระวังสื่อนะครับ จากทีมทั้งหมด 40 กว่าคนนะครับ ก็ได้มีการแบ่งทีมย่อยออกมาทั้งหมด 15 คน ซึ่งเป็นพี่อสส 14 ท่านนะครับ แล้วก็มีผมอีก 1 คนนะครับ เป็น กลุ่มเฝ้าระวังสื่อนะครับ โดยการที่เฝ้าระวังสื่อนะครับ กิจกรรมก็คือเราจะมีการแบ่งช่อง โทรทัศน์นะครับ แล้วก็สถานีวิทยุนะครับในการเฝ้าระวังนะครับ เราก็มีการฟังมีการรับชมสื่อนะครับ แล้วก็ดูว่าสื่อนะครับเนื้อหามีการทำผิดข้อกฎหมายอย่างไรบ้างนะครับ มีทั้งผิดอย่างเห็นได้ชัดเจน เช่นมีการโฆษณาที่เกินจริงนะครับ เช่นอาหารเสริมแต่ว่ามีการพูดถึงสรรพคุณทางยาด้วย ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ถูกต้องนะครับ หรือพูดเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเกินไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการจดบันทึกข้อมูลถ่ายรูปนะครับ แล้วก็รวบรวมนะครับ แล้วเราก็มีการตั้งศูนย์เมื่อรวบรวมข้อมูลจาก 15 ท่านได้แล้วนะครับ ก็คือส่งให้ศูนย์ 5 ท่านเป็นผู้รวบรวมต่อไปนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะส่งรายงานไปที่ทางกสทช.ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นอสสจาก 045 การเคหะร่มเกล้านะคะดิฉันชื่อนางสุมิตาบุญรอดค่ะ ป้ามาลีศรีคล้ามสร้อยสน
อิ่มหนำค่ะ
อิ่มหนำค่ะ จงกลณนครค่ะ รู้สึกว่าได้รับความรู้ที่ดีมาก แล้วก็ เราก็ได้ คอยเฝ้าระวังให้กับพวกเราด้วยว่า สื่อแต่ละสื่อก็จะออกมาแบบไหน พวกเราก็ได้ไปพูดคุยกันแล้วนะว่าสื่อบางสื่อเนี่ยก็มันไม่ได้ออกมาโดยภาพลักษณ์ที่ถูกต้อง อยากจะฝากผู้ที่ รับฟังและรับชมแล้วก็ผู้ที่บริโภคสื่อนี้นะ ให้คอยดูแลเพราะว่าสื่อบางสื่อก็ไม่ได้ออกมาเพื่อสร้างสรรค์ให้เราดีหมด อาจจะมีสื่อที่แบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบอกต่อๆกับเพื่อนๆเรา